หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมามีมติให้ความเห็นชอบเดินหน้าในการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถมาเที่ยวในภูเก็ตได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 เป็นต้นไป มุมมองความคิดเห็นและเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเกี่ยวกับโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ณเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างลองไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ผมก็ คิดนะว่ามันน่าจะดีขึ้นบ้างแต่ผมดูจากสถานการณ์หลายๆอย่างแล้วมันไม่ได้มีการการันตีจากภาครัฐนี่ที่จะ การันตีว่านักท่องเที่ยวจะมาภูเก็ตกี่คน ไม่มีการการันตีให้เราโดยเฉพาะสถานบันเทิงเนี่ยเอาตรงๆว่าความรู้สึกผมเนี่ยนะเป็นลูกเหมือนเป็นลูกยิ่งกว่าลูกเมียน้อยเพราะในภาพของสถานบันเทิงเนี่ย คือคนจะเปิดสถานบันเทิงได้คือต้องรวย ต้องเป็นเหมือนมาเฟียต้องมีผับมีอะไรคือความคิดหลายๆคนส่วนมากจะเป็นในแนวทางนั้นแต่เขาไม่ได้คิดว่าเราเนี่ยเก็บตังค์มาตั้งแต่เป็นเด็กเสิร์ฟนะ เราเก็บตังค์มาตั้งแต่เราเป็นเด็กทำดื่มนะแล้วเรามาสร้างเองนะนู่นเนี่ยเขาไม่ได้คิดแบบนี้ ซึ่งการดูแลเยียวยาเนี่ยมันจะแตกต่างกับร้านรวงต่างๆเยอะ สถานบันเทิงเนี่ยผมยังไม่ได้ อย่างผมมีเป็นเจ้าของที่ ผมเป็นเจ้าของที่หนึ่งแล้วก็เป็นผู้จัดการอีกที่หนึ่งถูกไหมครับในที่ของผมที่ผมเป็นเจ้าของเนี่ยตลอดเวลาตั้งแต่โควิดรอบแรกจนถึงตอนนี้ผมยังไม่ได้รับเงินเยียวยาอะไรจากทางรัฐที่สามารถ เฮ้ย จ่ายให้ 10% ของค่าเช่าที่เราต้องเสียได้ไหม ไม่มี ช่วยเรา มีลูกน้องเท่าไหร่เรามีลูกน้องเท่าไหร่นะอัตราค่าจ้างเนี่ยช่วยเรา support ค่าข้าวลูกน้องเราได้ไหมสัก 5% 10% ก็ผมก็ไม่เคยได้อะไรจากภาครัฐเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นเหมือนแบบ การขายฝันมากกว่า ผมก็ต้องกลับไปบ้านก็ต้องไปตั้งหลักใหม่ที่ต่างจังหวัด ครับแล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งฟ้าเปลี่ยนมันดีขึ้นมาเนี่ยผมก็คงจะต้องกลับมาอีกครั้งแต่ตอนนั้นจะมาเป็นเจ้านายหรือจะมาเป็นลูกน้องหรือจะมาเป็นเด็กเสิร์ฟอีกทีนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ช่วงเวลานั้นแล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ดีขึ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้าผมอยู่ภูเก็ตนะผมติดลบแน่นอน ตอนนี้ที่ผมตัดสินใจที่จะกลับเนี่ยเพราะว่าผมยังพอมีที่จะ ไปเริ่มต้นที่จังหวัดอื่นที่บ้านเราเปิดร้านข้าวเล็กๆยังมีอยู่อีกสักก้อนหนึ่งได้แต่ถ้าผมรอเพื่อกรกฎาเนี่ยผมอาจจะหมดเกลี้ยงโดยที่ผมก็ ไม่เหลืออะไรเลย จากก้นบึ้งผมเหรอผมอยาก รู้สึกยังไงครับรู้สึกว่ามัน ไม่มีอะไรชัดเจนให้กับเราทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถรู้ได้เลยว่า สิ่งที่ภาครัฐบอกก็ดีหรือสิ่งที่เราคิดฝันกันไปเองก็ดีเนี่ยมันจะเป็นจริงในเดือน2เดือนข้างหน้านี้ ความรู้สึกผมเป็นคิดเป็นอย่างนี้คิดว่ามันเป็นจริงได้แค่ไม่เกิน 5% เพราะถ้าเกิดว่ารัฐบาลการันตีให้เราว่าหลังจากเราทำเป็นภูเก็ตโมเดลแล้วเนี่ย เอานักท่องเที่ยวเข้ามาฉีดวัคซีนมีใบรับประกันอะไรเงี้ยคุณการันตีได้ไหมว่า1เดือนเนี่ยคุณเอาททท.มาการันตีให้เราได้ไหมว่า นักท่องเที่ยวจะเข้าภูเก็ตเนี่ย 5,000 คน 2,000 คน 3,000 คนถ้าเรารู้ rate คนเข้ามาพักขนาดเนี้ยเราสามารถที่จะพลิกและฟื้นฟูร้านเรากลับขึ้นมารองรับเพื่อรอได้ แต่อันนี้มันไม่มีอะไรการันตีให้เราเนี่ย ถูกไหมครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย เป็นท่องเที่ยวกลุ่มไหนเขาต้องการถ้าเกิดว่าเป็นท่องเที่ยวกลุ่มครอบครัวถ้าไม่ใช่นักธุรกิจถ้าไม่ใช่เป็นวัยรุ่นหรือเป็นนักเที่ยวขาเที่ยวจริงเนี่ย เป็นครอบครัวเนี่ยเขาไม่ได้มาเดินบางลานะครับน้อยเขาก็จะพักตามรีสอร์ทพักตามนู่นนี่นั่นเที่ยวแบบ ธรรมชาติอะไรแบบนี้อย่างเราภาคบันเทิงเนี่ยมันก็ต้องลุ้นกับนักท่องเที่ยวที่เป็นแบบ สายแบบ ตื๊ดสายดื่มสาย drink จริงๆมันจะทำยังไงอะครับ เราจะกินเหล้าใส่หน้ากากยังไงครับ เราจะนั่งโต๊ะห่างคนละโต๊ะ1 ล้าน1 ล้านมี50โต๊ะมี100โต๊ะเราให้ลูกค้าเข้า20โต๊ะโต๊ะละ2คนอย่างเงี้ยมันจะเป็นบันเทิงยังไงครับ ถูกไหมอ่ะเรากินเหล้าเราจะ เชียร์กับใครเราจะชนกับใครเราจะเซฮัลโหลกับใคร เรานั่งกินเหล้ากับเพื่อนเรา2คนคนอื่นห้ามเข้ามาเราเปิดเพลงนั่งกินที่ห้องก็ได้ไหม ความรู้สึกผม เป็นอย่างนั้น ครับมันเรา ไปเข้าผับทั้งทีดูอะไรอะไปเจอแสงสีโอเคจริงแต่ไม่สามารถมีใครเข้ามา service เราได้เราไม่สามารถไปชนโต๊ะเพื่อนได้เราไม่สามารถเดินไปตรงนี้ได้จำกัดพื้นที่เราอยู่ตรงเนี้ย มันก็ยังเป็นสถานบันเทิงไม่ได้
รัฐฉีดวัคซีนให้แล้วไงคะ
ฉีดวัคซีนก็ไม่ได้การันตีว่าจะไม่ติดนี่ครับ ก็ยังติดอยู่ ก็ยังมีอยู่ มันไม่ได้การันตี 100% ว่าฉีดวัคซีนแล้วคุณสามารถไป say hello กับใครก็ได้คุณสามารถไปเดินจับมือใครก็ได้คุณสามารถไป ทำอะไรกับใครก็ได้มันไม่ได้การันตีว่าเราจะปลอดภัย 100% ที่ไหนถูกไหมครับหลายๆข่าวก็บอกอยู่แล้วว่าวัคซีนกี่เปอร์เซ็นต์ที่ป้องกันได้ถูกไหมครับ มันไม่มีตัวที่จะการันตีและชี้ชัดให้เราเลยว่า เราอยู่รอได้ไหม เมื่อก่อนเคยมั่นใจแต่ตอนนี้ผมรู้ว่า เข้าใจนะว่ารัฐบาลเขาก็พยายามจะผลักดันให้ประเทศมันกลับขึ้นมา ในสู่ระบบเศรษฐกิจให้เร็วที่สุดถูกไหมครับผมก็เข้าใจแต่จริงๆแล้วในแนวทางของเรานักธุรกิจเนี่ยเรามองแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่เราก็ยังให้ความหวังนะไม่ใช่เราสิ้นหวัง แต่ถามว่าเราช่วงเราให้ความหวังเนี่ยเราไม่พร้อมที่เราจะรอ เราขอไปหวังที่บ้านเรา แต่ถ้ามันกลับมันดีขึ้นมามันบูมขึ้นมาจริงๆมีนักท่องเที่ยวเข้ามาจริงๆมีการคัดกรองมีการดูแลมีการติดตามตัวสำหรับคนที่เข้ามาต่างประเทศมาจากต่างประเทศเข้ามาภูเก็ตมีการเช็คจริงๆอะไรดีจริงๆถ้ามันปลอดภัยจริงผมก็พร้อมที่จะกลับมาบริหารและเปิดธุรกิจของผมต่อ มันไม่ใช่เลยคุณอย่าลืมนะว่า บางคนเนี่ยคิดว่า บาร์โค้ชเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ ผู้ชายขายบริการ ผู้ชายขายตัวหรือนู่นนี่นั่นจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ คุณในอย่างคอนเซปต์ร้านผมเนี่ย เข้ามาในร้านผมเนี่ยคุณลูกค้ามี300 500 200คุณลูกค้าสามารถเที่ยวได้หมด ไม่จำเป็นว่าคุณเข้ามาคุณต้องมาเปย์คุณต้องมากินนู่นนี่นั่นเราอย่าเหมารวมว่าคุณลูกค้าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมามองในแบบเขาอยากเขาเหนื่อยเขาล้าเขาเพลียเขาอยากเข้ามานั่ง drink สัก drink หนึ่งทานอาหารสัก 2-3 อย่างแล้ววันนี้เขาก็เช็คบิลกลับไป อันนี้เป็นจุดหลักของบันเทิงเราจริงๆ นะไม่ใช่เข้ามาแล้ว คุณต้องหมดเป็นแสนเป็นหลายหมื่นอะไรเป็นไม่ใช่ครับที่อื่นเขาจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ป่าตองมันถูกสร้างมาแบบนี้เพื่อ รองรับคนทำงานที่เหนื่อยที่ล้าที่เพลียเข้ามา relax เข้ามาผ่อนคลาย เนี่ยอย่างร้านผมเนี่ยลูกค้าสมมติว่าลูกค้านั่งโต๊ะนี้พนักงานดูแล1คน วันนี้ลูกค้าไม่อยากได้ใครมานั่งใกล้ๆพนักงานก็ห้ามเข้าเด็ดขาด ลูกค้าอยากได้แค่เด็กเสิร์ฟคนเดียววันนี้อยากมากินข้าวอยากมา relax ลูกค้าก็ได้อยู่ส่วนตัวตามนี้เลยไม่จำเป็นว่าคุณลูกค้าไม่ได้เรียกลูกค้าไม่ได้เรียกแล้วพนักงานจะเข้ามา say hello มา drink ไม่ได้ ร้านป่าตองมาถูกสร้างมาแบบนี้ ผมอยากฝากความชัดเจนแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการเยียวยา บันเทิงบ้าง บันเทิงเนี่ยผมบอกให้นะถึงมันจะเป็นธุรกิจสีเทาก็จริงนะแต่มันสร้างรายได้นะเพราะภาษีเราจ่ายหนักนะ ภาษีสรรพสามิตภาษีนู่นนี่นั่นเราจ่ายหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ มีนโยบายเยียวยาคนบันเทิงบ้าง ช่วยค่าเช่าสักนิดหนึ่งได้ไหมช่วยให้เรามีทุนสักนิดหนึ่งเพื่อจะไปเลี้ยงดูลูกน้องเราอีกได้ไหมเพราะลูกน้องบางส่วนก็ไม่มีประกันสังคมบางส่วนที่อยู่กับประกันสังคมเราเนี่ยโอเคบางส่วนที่ไม่มีประกันสังคมเนี่ยไม่ต้องดูแลก็ได้ดูแลเฉพาะไอ้ชุดที่มีประกันสังคมเราได้ไหมดูแลให้เขาอยู่รอดและอยู่รอเพื่อจะฟื้นฟู เมืองป่าตองฟื้นฟูภูเก็ตอีกได้ไหมเราอยากได้ตรงนี้ครับ